เอาละครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม Vrising อีกเช่นเคยนะฮะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผม ไปล่าบอสมานะเป็นบอสตัวไหนวะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ นี่เป็นบอสตัวนี้ เราได้ skill มา2 skill นะ แล้วก็ปลดล็อก บ่อ warp แล้วก็พื้นหญ้ามาอีก แล้วก็ปลดอันนี้มา อันนี้ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้ ผมยังไม่ได้ทดลองเลย โอเค แต่วันเนี้ยผมจะมาล่าบอสตัวนี้ เพื่อที่จะมาปลดล็อก นี่แร่เหล็ก iron แล้วก็มีด แล้วก็ชุด แต่ไม่รู้ชุดนี่มัน craft ได้หรือเปล่านะ ชุดกับมีดเนี่ย แล้วก็ปลดล็อกของ craft อีก2ชิ้น แล้วก็ปลด skill อีกสองอัน โอเค เมื่อกี้ผมลองไป survey ดูแล้ว ไอ้บอสตัวเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ แต่ทางที่จะเข้าไปหาบอสได้อะมันต้องใช้ระเบิด เพื่อที่จะพังประตูเข้าไปเว้ยทุกคน ตอนแรกผมก็ไปดูมาเอ้ยผมก็งงว่ามันเข้ายังไง ตอนนี้ผมก็ รอทำระเบิดอยู่นะครับ เหลืออีกอันนึงก็น่าจะได้ละ ผมจะบอกว่าไอ้แร่พวกเนี้ย ไหนวะ เดี๋ยวนะ หลังๆมันต้องใช้นะทุกคน แร่ นี่แร่พวกเนี้ย แร่เจมพวกเนี้ย หลังๆมันต้องใช้เหรอทุกคน ทุกคนต้องไปฟาร์มมาเยอะๆนะ เพราะว่ามันจำเป็นนะ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มหรอก หลังๆโอ้โห พอมันต้องใช้นี่ผมต้องรีบขยันฟาร์มแล้วล่ะ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะได้ระเบิดแล้วล่ะ นี่ทุกคนเรามีม้าด้วยนะ ผมไปจับม้ามาโซนบริเวณบ้านคนนะ หมู่บ้านของคนเนี่ย ตรงบริเวณเนี้ยมันจะมีพวก คอกม้าอยู่อะ ไหนวะ นี่แถวๆเนี้ย ผมไปจับมา <laughs> มีแค่ตัวเดียว โอเคทุกคน ผมได้ระเบิดละ ลูกเดียวน่าจะพอนะ เอ้ย เดี๋ยวผมเอาไปอีกลูกดีกว่าไหมเนี่ย เอาไว้กันเหนียวไว้ก่อน นี่ทุกคน เมื่อวานผมสร้าง นี่ไว้ จุดวาร์ป แต่ไม่รู้มันใช้ยังไงมันใช้ตอนตายหรือว่าใช้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะจุดวาร์ปเนี้ยมันมีหลายจุดเหมือนกัน ไม่รู้ต้องวาร์ปจากนี่มาบ้านเราได้หรือเปล่า หรือว่าเอาไว้เป็นจุดเกิดตอนที่เราตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนนี้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้มาเช็ค ยังไม่ได้มาลองทำเลย โอเค งั้น เราเอาไว้เจอกันตรงทางเข้า ด่านบอสเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตรงนั้นเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงประตูทางเข้าของบอสแล้วนะ เนี่ย ตอนแรกผมก็งงว่ามันเข้ายังไงจริงมันต้องใช้ระเบิดนะทุกคนนี่ Miner Explosive Block ลองดู มับ โอเค หวด นี่ มันต้องพังระเบิดเข้าไปอย่างนี้นะ โอเค บอสเจ้าอยู่ไหน โอ้โห ดีนะลูกกระจอกมันเวลมันยังไม่ค่อยเยอะ เรายังพอสู้ได้อยู่ เฮ้ย โอ้มนุษย์ช่างน่าสงสาร เจ้าโดนจับเป็นตัวประกันเหรอเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ย หวดก่อนเลยไม่รู้ใคร เฮ้ย เนี่ยผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยอะทุกคน มันชอบหลอยเรานะ มันชอบเล่นรอบกัดอะ มันวินวอล์กได้ด้วย อุ้ยทิ้งอย่างเงี้ย เออ ทำไมล่ะเฮ้ยมาตีกันเองเว้ยทุกคนมาตีกันเอง เอาเดี๋ยวผมจะปล่อยให้แม่งตีกันเองไปเลย แล้วเราก็เจนเลือด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เจนเลือดก่อนสิพ่อ ขอเจนเลือดหน่อยสิ ผมว่าเราต้องเคลียร์ไอ้พวกมอนพวกนี้ออกไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคตอนเราไปตีบอส นี่ได้แรงขึ้นมาอีกแล้ว ของดีของดี เฮ้ยเอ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 ้ย โหหลายตัวเนี่ย หลายตัวก็ไม่กลัวหรอก เนี่ยแหละเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลย มาดิมาดิเนี่ยมาดิ อุ้ย อุ้ย อือหือหมั่นไส้ เอ้ยเราได้กระดาษมาด้วย ไหนว่าบอสอะ ผมว่ามันน่าจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเช็คเลือดก่อน ฟุบ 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 เฮ้ยชุดเราพังนะทุกคน สวยแล้ว โอ้โห อยู่กันเป็นขโยงอยู่กันเป็นขโยง หวดให้หมด โอ้ยมันมีตัวระเบิดด้วยทุกคน สิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดก็คือตัวระเบิดกับไอ้ตัวหายตัวเนี่ยแหละ ไอ้ตัวที่มันวินวอล์กได้เนี่ย เฮ้ยโหเล่นระเบิดเลยอะ เล่นระเบิดเหรอเล่นระเบิดเหรอ เล่นระเบิดอุ้ยไม่โดน ดูดก่อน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  เปิด เอาเปอร์เซ็นต์เลือดหน่อยเอาเปอร์เซ็นต์เลือดหน่อย โอเคทุกคนไปกันต่อ ผมคิดว่าบอสมันน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ แล้วมันก็เช้าอีกแล้ว ทำไมเรา จะมาตีบอสที่ไรมันต้องเช้าทุกทีเลยนะ เบื่อจริงๆ บอสปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่บอสเหรอ อือหือ โอ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวโดนแดดเดี๋ยวโดนแดด เดี๋ยวโดนแดด อุ้ยเดี๋ยวจะตายจะตาย ใจเย็นใจเย็น อุ้ยไม่โดนอีก สวยแล้วเรา สวยแล้วทุกคน เฮ้ย ผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสวย อุ้ยเกือบตาย ขอเจนเลือดก่อนนะทุกคน โหยผมมาที่ไรผมโคตรซวยเลยมาเจอแดดตลอดเลยอะ บับบับ บับ บับบับบับ บับ โอเค น่าจะรอดละ เดี๋ยว นี่ไงบอส ตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยถ้าระวังระเบิดเนี่ย
Try to make this fun for me at least.
มันจะนี่ไหม ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้บอสเล่นแรง เดี๋ยวขอเคลียร์ลูกกระจอกไปก่อนนะ น่าจะสู้ได้นะบอสเนี่ย โอเคโอเคพอได้อยู่ครับทุกคน บอสไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่เราจะเสียเปรียบตรง เราโดนแดดนี่แหละ โอ้ยโอ้โห อืม อืม โหโคตรเสียเปรียบเลยทุกคน โอ้ย ถ้าผมตายผมว่าผมต้องมาตอนเช้าละ จริงๆด้วยผมว่าผมต้องมาตอนเช้าแล้วไอ้ตอนกลางคืนแล้วทุกคน เพราะว่าตอนกลางวันอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบนะเราสู้ไม่ค่อยได้หรอก โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบ โอเคเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่เดิมแล้วนะ ที่จะสู้กับบอสแต่ผมคิดว่าผมจะรอให้ถึงกลางคืนก่อนดีกว่า แล้วค่อยสู้กับบอสดีกว่านะมันจะได้น่าจะได้เปรียบมากกว่าถ้าเราสู้กลางแดดอย่างเงี้ย ก็เสียเปรียบเลย ลำพังก็ตีบอสไม่ไหวอยู่แล้วจึงจะมาต้องหลบแดดอีก ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งโอเคกลางคืนแล้ว นะ ได้เวลา
Another notch on my belt has arrived.
ตายของเจ้าแล้ว ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว มา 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 นี่ หลบ เออ อย่างเงี้ยสู้ได้หน่อย เฮ้ยเกือบไป อย่างเงี้ยมันค่อยสู้ได้หน่อย เอ้ยทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
Show me what you've got.
บล็อกอะไรบล็อกอะไร ไม่โดน หรอก
Rise to the challenge.
บล็อกอะไรบล็อกอะไร มีจับด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ย
Show me what you've got.
มาดิ หลบ ทุบ เออ
Rousing battle.
เฮ้ยมันจะตายทุกคน เฮ้ยมีก๊อกสองเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันมึนแล้ว
Show me what you've got.
โอ้โห โคตรเสียเปรียบ เฮ้ยเราจะตายทุกคน
Show me what you've got.
เฮ้ย โหมีสะท้อนด้วยอ่ะ
A rousing battle.
เฮ้ย เออมันไอ้นี่แล้วมันมึนแล้วมันมึนแล้ว มันมึนแล้ว
Show me what you've got!
ผมว่าเราต้องค่อยๆหลอยนะ เออเดี๋ยว
Rise to the challenge! Show me what you've got!
เฮ้ย โอเค โอ้ยโอ้โห
Didn't think I could sleep this much.
เฮ้ยบอสตายแล้ว โอ้เราโดนอะไรวะเนี่ยโอ้เซ็งมาก เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ หลังจากที่ผมไปตีบอสตัวเมื่อกี้มานะ ผมก็ได้ปลดล็อกไอ้ แท่งเหล็กมาแล้วนะ แล้วก็ skill อีก2 skill เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูเลย นี่ skill ไหนวะ นี่ skill นี้กับ skill นี้ ผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนมันทำอะไรได้ อ๋อ อันนี้เป็น skill ของบอสที่แบบว่าเอาไว้สะท้อน ใช่ไหม ใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยวผมดูอีก skill หนึ่ง อันนี้ เป็น skill ultimate เหรอ เอ้ย เฮ้ย เรามี skill ultimate ใช้แล้วทุกคน อย่างเท่ cooldown โคตรนานเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เมื่อกี้ผมปลดล็อก อันนี้มาใช่ไหม นี่ เราตอนนี้เราได้แร่หินละ เอ้ย เราได้แร่เหล็กละ มีอะไรปลดล็อกอีก หน้าต่างเหรอ โอเค เราได้หน้าต่างใหม่ แล้วก็เหมือนจะมี อ๋อ ใช่ดาบ เราคราฟดาบได้ยังเนี่ย ปุ๊บ อ้าว ไม่มี แล้วดาบมันต้องไปปลดล็อกตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ หรือต้องทำอะไรก่อน เฮ้ย นี่ปลดล็อก คอสโบอันใหม่มา เอาแล้วดาบอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ ผมงงทุกคน หรือว่าเราต้อง คราฟเหรอ อ๋อ เราต้องคราฟ ของ อีก2ชิ้น เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีบ้าวะไหมพรม โอ้ มีอันเดียวเองอะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มก่อน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะขอ craft ไปหาของ craft ก่อนนะ เพื่อที่จะได้มาทำอุปกรณ์ใหม่ๆ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ